หากพูดถึงทีมฟุตบอลที่สร้างประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ในอิตาลีเมื่อช่วงทศวรรษที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นม้าลายยูเวนตุสครับ ทีมที่พลิกโฉมจากวิกฤตสู่การเป็นมหาอำนาจของฟุตบอลอิตาลีอย่างแท้จริง ด้วยผลงานสุดเหลือเชื่ออย่างชุดไร้พ่าย และการคว้าแชมป์เซเรียอาถึง 9 สมัยติดต่อกัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นหลังจากวิกฤตกัลโชโปลีในปี 2006 ครับยูเวนตุสจะต้องตกชั้นสู่เซเรียบีและกลับขึ้นมาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่แรงกล้า จุดเปลี่ยนสำคัญคือฤดูกาล 2011-2012 ครับ ภายใต้การนำของอันโตนิโอ คอนเต้ที่สร้างทีมพลังหนุ่ม ผสมผสานกับประสบการณ์ได้อย่างลงตัว พวกเขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นชุดไร้พ่ายไม่แพ้ใคร 38 นัดในลีก และคว้าแชมป์เซเรียอาไปได้ ความสำเร็จครั้งนี้ครับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคทองที่ยาวนาน ยูเวนตุสยังคงรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการเปลี่ยนโค้ชจากคอนเต้สู่ allegri และเมาริซิโอ ซารีพวกเขาก็ยังคงรักษาความยิ่งใหญ่ในเซเรียอาโดยคว้าแชมป์ได้ถึง 9 สมัยติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2011 ถึงปี 2020 ครับ ถือเป็นสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป ความสำเร็จครั้งนี้ครับเกิดจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทัพที่ชาญฉลาดครับ การดึงผู้เล่นระดับโลกอย่างอันเดรีย ปีร์โล คาร์ลอส เตเบส ปอล ป็อกบา อาร์ตูโร วิดัล และต่อมาก็คือคริสเตียโน่ โรนัลโด้ครับ รวมถึงการมีระบบการเล่นที่แข็งแกร่ง และสปิริตทีมที่ยอดเยี่ยมทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่ยากจะโค่นลงได้ครับ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากปี 2020 ยูเวนตุสก็เริ่มพบกับความท้าทายมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงในทีมและคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้นครับทำให้พวกเขาไม่สามารถรักษาความยิ่งใหญ่ในเซเรียอาได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม แม้จะยังคงเป็นทีมชั้นนำนะครับ แต่ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง ยุคไร้พ่ายและการคว้าแชมป์เซเรียอา 9 สมัยติดต่อกันของยูเวนตุสถือเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าถึงความมุ่งมั่น การวางแผนที่ดี และการทำงานหนักที่สามารถพลิกฟื้นทีมจากวิกฤตให้กลับมายิ่งใหญ่ได้ครับ ก็ถือเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะครับ ที่น่าจดจำที่สุดของวงการฟุตบอลอิตาลีครับ